สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่า บ้านโศกแมวนะครับ เมื่อคืนก็มี FC มาขอเมล็ดพันธุ์ ของน้ำเต้านะครับ น้ำเต้าแต่ตรงนี้ ธรรมดาน้ำเต้าจะเป็นคอ แต่ตรงนี้เราปลูกบน ร้านหรือว่าบนข้างนะครับเนาะทำให้น้ำเต้าบ่เป็นคอนะครับคอกระสิออกน้อยๆจังหน่อย น้ำเต้านี้เป็นน้ำเต้ากระดูกนะครับ เหมาะสำหรับการใส่น้ำดื่ม นะครับ หรือไว้ประดับเป็น ผลไม้ ที่ออกคล้ายๆลูกเลข8หรือภาษาอังกฤษก็เอิ้น infinity หรือทางถ้าแปลออกเป็นภาษาไทยแล้วก็คือไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ และก็สามารถทำเป็นอาหาร ได้ด้วยนะครับ เช่นแกงน้ำเต้า นึ่งน้ำเต้า ต้มน้ำเต้านะครับ รสชาติของน้ำเต้าหวานนะครับ แต่ทางโบราณของไทยสมัยโบราณนะครับ ก็จะเอาไปใส่น้ำดื่มนะครับ วิธีการที่จะเอาเมล็ดออกข้างในผมก็เคยสาธิตให้ดูแล้วในคลิปก่อนๆนะครับ แต่มาวันนี้ผมจะมา นำเสนอ เมล็ดพันธุ์ของน้ำเต้านะครับ เมล็ดพันธุ์น้ำเต้านะครับ ก็อยู่เม็ดก็อยู่ประมาณนี้นะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ เม็ดอันนี้เป็นน้ำเต้าที่ว่าพร้อมปลูกนะครับ ที่ผมได้ ทำเอาไว้แล้วสำหรับ FC ท่านไหนต้องการ กองนี้นะครับเป็นน้ำเต้าที่มีคอแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นน้ำเต้า ยาวๆนะครับ ยาวลงมานะครับสำหรับท่านไหนอยากได้ตัวไหน ส่วนราคาการซื้อขายนะครับ จริงๆผมก็ไม่อยากขายหรอกนะครับเนาะแต่ถามว่าการขนส่งนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมก็จะคิดเฉพาะในราคาของ ค่าขนส่งนะครับ ตามระยะทางนะครับขายแล้ว ถึงจะแจ้งราคาทีหลัง อาทิเช่นว่าท่านต้องการ200 เมล็ด ผมไปส่ง แค่ 35 บาท ผมก็คิดราคาแค่ 50 บาท ประมาณนั้นนะครับ ค่าน้ำรถค่าน้ำมันผมคิดเลขกลมๆ เมื่อได้แล้วก็ถึงจะเก็บตังค์นะครับ ท่านใดสนใจก็เบอร์โทรนะครับ 0891481346 ในเบอร์ข้างล่างนะครับ เป็นเบอร์ของเหมานิดเองเลย นะครับสำหรับน้ำเต้า ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ